ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีล
มาโอ
เป็นอย่างดี
้
มีความดำริ อันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสาร
ไอ้ไทยไม่เหมือน
ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้
เหมาะนะ
ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นอรหันต์
ทำเรื่อง
ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย